บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม เพื่อเป็นการยืนยันนะคะในส่วนของการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวตามแผนการจ่ายของทางธนาคารธกส.งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 ในวันที่ 7 ถึง 9 ธันวาคม 2564 โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวและค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ออกมายืนยันเปิดเผยภายหลังการประชุมครม.ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลว่าที่ประชุมเห็นชอบตามที่ได้เสนอ 2 เรื่องคือ 1 เรื่องข้าวเห็นชอบในกรอบวงเงินโครงการประกันรายได้กว่า 7.6 หมื่นล้านบาทค่ะ 2 เห็นชอบสำหรับการช่วยเหลือพัฒนาปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทจำนวนรายละไม่เกิน 20 ไร่หรือว่าไม่เกินครัวเรือนละ 20,000 บาท ติดตามรายละเอียดคลิปเสียงจากท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีไปติดตามคลิปเสียงของท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ยืนยันจ่ายแน่นอนเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวและค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทค่ะ
เรื่องข้าวก็ที่ประชุมเห็นชอบนะครับตามที่ได้เสนอไปเมื่อเช้า2เรื่องสำหรับข้าวนะครับ เรื่องแรกก็คือเห็นชอบ วงเงิน ประกันรายได้ 76,000 ล้าน เรื่องที่2ก็คือเห็นชอบ เงินสำหรับการช่วยเหลือในเรื่องพัฒนา ปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทจำนวนรายละไม่เกิน 20 ไร่นะครับหรือว่าไม่เกิน 20,000 บาท สำหรับ การจ่ายเงินประกันรายได้ส่วนต่างของข้าวนั้นที่ผ่านมาได้จ่ายไปแล้ว2งวดเป็นเงิน 13,000 ล้านก็ยังค้างอยู่อีก 31 งวด ซึ่งวันนี้ที่ประชุมก็อนุมัติวงเงินให้แล้วเพราะนั้นขั้นตอนกระบวนการต่อไปก็คือว่าธกส.ก็คงจะต้องไปประชุม เพื่อดำเนินการพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมติคณะรัฐมนตรี แล้วก็จะได้จ่ายเงินส่วนต่างงวดที่3เป็นต้นไปที่ยังค้างอยู่ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่ง ผมก็คะเนนะครับว่า ไม่น่าจะเกิน กลางเดือนธันวา ก็น่าจะสามารถดำเนินการที่จะจ่ายเงินส่วนต่างได้หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้น ทั้งหมดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับ การประชุมของบอร์ดธกส.ต่อไป ส่วนเรื่องยางนะครับ ที่ประชุมก็เห็นชอบวงเงินประมาณ 10,000 ล้านบาท สำหรับประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่ง เมื่อผ่าน ที่ประชุมบอร์ดธกส.เช่นเดียวกับข้าวก็จะจ่ายเงินส่วนต่างได้นะครับ ก็ เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการก็คาดว่าไม่เกินกลางเดือนธันวาเช่นเดียวกัน แต่ว่าผมคะเนว่าจะเร็วกว่านั้น นะครับ
แต่ยางพาราอาจจะไม่ได้ใช้เงินมากเต็มหมื่นล้านใช่ไหมคะ
สำหรับยางผมไม่คิดว่าจะใช้ขนาดนั้นเพียงแต่ได้เตรียมวงเงินไว้เท่านั้นเองเพราะว่า ขณะนี้เนี่ยราคายางก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมาก นั่นก็คือว่าน้ำยางข้นเนี่ยเราประกันรายได้โลละ57 บาทแต่ว่าราคายางแตะ60 กว่าบาทแล้วนะครับ ยางก้อนถ้วยประกันโลละ23แต่ว่าขณะนี้ไป24 25 26แล้วนะเพราะนั้นก็ถือว่าเกินรายได้ที่ประกันไว้ก็ไม่ต้องจ่ายเงินส่วนต่างแล้วเกษตรกรก็พอใจความจริงภาพรวมเนี่ยผมขอเรียนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่า สำหรับราคาพืชผลการเกษตรเนี่ยดีเกือบจะเรียกว่าทุกตัว ยกเว้นข้าวครับตอนนี้ที่ราคามัน หย่อนลงมาหน่อยแต่ว่าตัวอื่นนี่ดีหมดเช่นปาล์มเราประกันโลละ4 บาทขณะนี้ไปโล8 ถึง 9 บาท มันสำปะหลังประกันกิโลละ2.50 บาทตอนนี้ก็ไป2.6 บาท 2.7 บาท 2.8 บาทนะครับ มัน ข้าวโพด ประกันโลละ8.50 บาทก็ไปโลละ9.50 บาทบางช่วงก็แตะ10 บาท แล้วก็ยังมี
ครบแล้วค่ะ
ตัวอื่นๆนะครับยกเว้นข้าว แต่ว่าข้าวเนี่ยตอนนี้ราคาก็กระเตื้องขึ้นแล้วเพราะว่าราคาข้าวเปลือกเจ้าที่ความชื้นตามมาตรฐานคือไม่เกิน 15% เนี่ยก็ตกโลละ 8,000 กว่าแล้วขณะนี้นะครับ
ท่านรองคะในฐานะที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นผู้นำในทำเรื่องประกันรายได้เกษตรกร แต่ว่าตอนนี้แนวคิดท่านนายกเนี่ยอยากให้เอาโครงการนี้ไปอยู่ในงบประมาณปีหน้าค่ะปี66เนี่ยท่านรองจะเสนอวงเงินสักเท่าไหร่ถึงคิดว่าจะเพียงพอคะหรือว่าจะยืดหยุ่นยังไงได้
ผมยังไม่สามารถที่จะตอบได้ขณะนี้เพราะว่าก็จะต้องขึ้นอยู่กับ แนวโน้มของราคาพืชผลการเกษตรในช่วง ปีงบประมาณหน้าด้วยที่จะเป็นตัวปัจจัยที่จะนำมาสู่การคิดคำนวณ ว่าเงินส่วนต่างถ้าใช้เนี่ยจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าทั้งหมดก็อยู่ที่นโยบายด้วยว่า จะให้ใส่ไปในงบประจำหรือว่าจะดำเนินการในรูปแบบใช้เงินธกส.สำรองล่วงหน้าไปก่อนแล้วรัฐบาลเนี่ยตั้ง งบประมาณชดใช้ภายหลัง อันนี้ก็อยู่ที่ การดำเนินการครับ สำหรับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ส่วนผมเนี่ยก็พร้อมที่จะดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามที่เหมาะสม
พาณิชย์เตรียมกลยุทธ์ในการขายข้าวยังไงหรือเปล่าครับ
นะครับ
ระยะต่อ
สำหรับ ขายข้าวหมายว่าส่งออกใช่ไหมฮะ
การตลาดนะฮะทั้งระบบเลย
สำหรับการส่งออกเนี่ยขณะนี้การส่งออกข้าวก็เริ่มดีขึ้น ที่ ตกไปหน่อยก็ช่วงครึ่งปีแรก ตอนนั้นก็เพราะเหตุว่าค่าเงินบาทแข็งมากแล้วก็เราไม่สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ เราสามารถเจรจา กับคู่แข่งสามารถแข่งกับคู่แข่งได้เพราะนั้นยอดส่งออกก็กระเตื้องขึ้นมาเยอะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเดือนหนึ่ง 4-5 ตันเดี๋ยวนี้ไปเดือนหนึ่ง 7-8 นะครับแล้วก็จนสิ้นปีเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไปได้ถึงเป้าหมาย6ล้านตัน ตามที่ตั้งเป้าไว้ สำหรับการส่งออกข้าวของไทยปีนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบ
เรื่องปรับปรุงการผลิต
อีกไม่กี่วันเนี่ย
นี่
ก็อาจจะมีการ ประสบความสำเร็จในการเจรจาขายข้าวหอม ข้าวคุณภาพสูงให้กับฮ่องกงอีกสัก10,000 ตัน คาดว่าจะมีโอกาสสำเร็จครับ
เรื่องปรับปรุงการผลิตมีความเป็นไปได้ไหมคะพูดมานานแล้วแต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นสักที
อันนั้นมันอยู่ในยุทธศาสตร์ข้าว ซึ่ง
ให้มันเกิด นอกจากอยู่ในแผนแล้วยังให้เกิดการดำเนินการจริงๆทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ แต่
จะเห็นผลเมื่อไหร่อ่ะ
ก็นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะเรียนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในยุทธศาสตร์ข้าวซึ่งนบข.ได้ให้ความเห็นชอบแล้วแล้วก็ผมเป็นประธานกำหนดแนวทางซึ่งทั้งหมดนั้นมีรายละเอียดอยู่ชัดเจนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุน จาก กิโลละ จาก 6,000 บาทให้เหลือ 3,000 บาทไม่เกินนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็เพิ่มผลผลิตจาก 465 กิโลต่อไร่ไปเป็น 600 กิโลต่อไร่ให้ได้ รวมทั้งในเรื่องของการเพิ่ม พันธุ์ใหม่ๆเพราะว่าจุดอ่อนของประเทศไทยขณะนี้คือพันธุ์ข้าวเนี่ยไม่มีข้าวพันธุ์ใหม่ที่สนองความต้องการตลาดได้เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มข้าวพันธุ์ใหม่ใน5ปีให้ได้ 12,000 นะครับซึ่งมีการกำหนดรายละเอียดไว้ชัดเจนเลยครับว่าเป็น ข้าวพื้นแข็ง4ข้าวพื้นนุ่ม4แล้วก็ข้าวหอม2แล้วก็ข้าว ที่เป็นต้องการความต้องการของตลาดโลกในยุคใหม่ๆเช่นข้าวโภชนาการสูงอีก2ทั้งหมดนี้จะเกิดเป็นจริงได้ก็คือว่า จะต้องกำหนดให้มีการรายงานความคืบหน้า ในที่ประชุมนบข.ทุก3เดือน ซึ่งผมได้เสนอไปแล้วครับก็คิดว่าต่อไปนี้ท่านนายกนั่งหัวโต๊ะเนี่ยก็คงจะต้องมีการรายงานติดตามว่าคืบหน้าไปถึงไหนในแต่ละเรื่องเช่นต้นทุนลดไปแล้วเท่าไหร่
เอ๊ะ ต้นทุน
นะครับ
6,000เหลือ3,000เนี้ยใช้เวลากี่ปีคะ
5ปี
5 ปีเริ่มปีไหนคะ
เริ่มตั้งแต่ปี 2500 ที่อนุมัตินะฮะ ปี 64 นะครับ
คือ
ก็ผมคิดว่ามันมีเป้าหมายที่ชัดเจน
แต่ว่า ผลผลิต450เป็น600ก็ยังน้อยกว่าเวียดนามเยอะเลยนะ
465 465
เพราะเวียดนามเขาไป1,000 กิโลต่อ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้บางพันเราก็ไปเป็นพันก็มีครับ
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของทั้งหมด
แล้วอย่างเงี้ยเราประเมินไว้ถ้าเกิดต้นทุนลดขนาดเนี้ยเกษตรกรจะมีรายได้จากการขายข้าวอะสักแบบมากำไรจากการทำประกอบอาชีพข้าวเนี่ยสักเท่าไหร่
อันนั้นจะขึ้นอยู่กับราคาตลาด
สักกี่เปอร์เซ็นต์
อันนั้นจะขึ้นอยู่กับราคาตลาด ในแต่ละช่วงจะเป็นตัวกำหนดด้วย
แต่เราควบคุมต้นทุนได้แล้วอะ
ใช่ครับ
ราคาตลาดแต่แล้วอย่างปีหน้าเนี่ยผลผลิตข้าวน่าจะออกเยอะเขาประเมินว่ามันน่าจะออกมาเยอะเพราะน้ำก็ดีหลายๆอย่างดีแล้วเราประกันรายได้ด้วย เราจะทำยังไงเพราะทุกวันนี้คนก็กินข้าวน้อยลง เรามีกลยุทธ์อะไรที่จะ ทำให้ราคาข้าวสูงขึ้น
ต้องถามทีละเรื่องนะครับมันไม่ปนกันไปหมด
ค่ะ
ต้องทีละเรื่องถ้า
มันปนกันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วค่ะ
ไม่ใช่ถ้าสมมุติว่า ต้องการที่จะถามว่าจะทำไงให้ชาวนามีกำไรเยอะ
อือฮึ อ่า ค่ะ
อันนั้นก็จะขึ้นอยู่กับราคาตลาดในแต่ละช่วงด้วยแต่ว่าต้นทุนเมื่อเราลดลงไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นจุดดีเพราะว่าราคาถ้า10
อือฮึ อือฮึ
บาทเท่าเดิมพอต้นทุนลดเหลือ4 บาทก็จะกำไร6ถ้าลดไปเหลือ3ก็กำไร7นะครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าจะกำไรมากเป็น8 9ไหมอันนั้นก็จะขึ้นอยู่กับราคาตลาดในแต่ละช่วงแต่ละเวลาแต่ข้อดีที่สุดข้อหนึ่งก็คือว่า
อือฮึ
เพราะเรามีประกันรายได้ แม้ราคาตลาดจะลงมาแค่ไหนก็ตามแต่ก็ยังมีประกันรายได้มีเงินส่วนต่างเข้าไปช่วยชดเชยที่จะทำให้เกษตรกรมีรายได้สองทางขายข้าวในตลาดและก็บวกกับเงินส่วนต่างด้วยทำให้เกษตรกรมีหลักประกัน นะครับส่วนแนวทางอื่นๆก็จะเป็นแนวทางที่จะต้องเดินไปตามนโยบายอย่างที่ผมเรียนในหลายๆข้อที่จะต้องทำพร้อมกันนะครับ
เกษตรกร ค่ะ เกษตรกรมีรายได้แต่ว่าท่านมองว่ามันเป็น